ระบบผิวหนัง ผิวหนังของคนเป็นเนื้อเยื่อที่อยู่ชั้นนอกสุดที่ห่อหุ้มร่างกายเอาไว้ ผิวหนังของผู้ใหญ่คนหนึ่งมีเนื้อประมาณ สามพัน ตารางนิ้ว ผิวหนังผิวหนังตามส่วนต่างๆของร่างกายและจะหนามาก หนาประมาณ หนึ่งถึงสี่ มิลลิเมตร แตกต่างกันไปตามอวัยวะและบริเวณที่ถูกเสียดสีเช่น ผิวหนังที่ศอกและเข่าจะหนากว่าผิวหนังที่แขนและขา หนึ่ง หนังกำพร้า เป็นผิวหนังที่อยู่ชั้นบนสุด มีลักษณะบางมาก ประกอบไปด้วยเซลล์เรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆ โดยเริ่มต้นจากชั้นในสุดติดกับหนังแท้ซึ่งแบ่งตัวเติบโตขึ้นแล้วค่อยๆเลื่อนมาทดแทนเซลล์ที่อยู่ชั้นบนจนถึงชั้นบนสุด แล้วก็กลายเป็นขี้ไคลแล้วหลุดออกไป หนังแท้ เป็นผิวหนังที่อยู่ชั้นล่างถัดจากหนังกำพร้าและหนากว่าหนังกำพร้ามาก ผิวหนังชั้นนี้ประกอบไปด้วยเนื้อเยื่อคอลลาเจนและอิลาสติน หลอดเลือดฝอย เส้นประสาท เส้นประสาท กล้ามเนื้อ ต่อมไขมัน ต่อมเหงื่อ และขุมขนกระจายอยู่ทั่วไป โครงสร้างของผิวหนัง ผิวหนังของคนเราแบ่งออกได้เป็นสองชั้นคือ หนังกำพร้าและหนังแท้ หน้าที่ของผิวหนัง หนึ่ง ป้องกันและปกป้องอวัยวะกายในไม่ให้รับอันตราย สอง ป้องกันเชื้อโรคไม่ให้เข้าสู่ร่างกายได้ง่าย สาม ขับของเสียออกจากร่างกาย สี่ ช่วยรักษาอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่ ห้า รับความรู้สึก หก ช่วยสร้างวิตามินให้แก่ร่างกาย เจ็ด ขับไขมันออกมาหล่อเลี้ยงเส้นผมและขนให้เงางามและอยู่เสมอและไม่แห้ง ผิวหนังอักเสบเป็นสภาวะอักเสบของผิวหนังที่เกิดขึ้นได้จากหลากหลายสาเหตุและหลายรูปแบบ ส่วนมากมักมีผื่นคัน บวม หรือแดงตามผิวหนัง นอกจากนี้ บางชนิดอาจเกิดเป็นแผลพุพองหรือมีหนอง หรือตกสะเก็ดร่วมด้วย โดยภาวะผิวหนังอักเสบที่พบบ่อย ได้แก่ โรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง และผื่นคายระคายสัมผัส อย่างไรก็ตามภาวะนี้จะไม่ติดต่อสู่ผู้อื่น แต่อาจทำให้รู้สึกคันหรือระคายเคืองและเสียความมั่นใจเพราะลักษณะผิวที่ผิดปกติได้ การดูแลรักษาผิวหนัง ทุกคนย่อมมีความต้องการที่ผิวหนังที่สวยงาม สะอาด ไม่เป็นโรคและไม่เหี่ยวย่นเกินกว่าวัย ฉะนั้นจึงควรดูแลรักษาผิวหนังตัวเอง ดังนี้ หนึ่ง อาบน้ำชำระร่างกายอยู่เสมอ สอง หลังอาบแล้วควรใส่เสื้อผ้าที่สะอาดและเหมาะสมกับอากาศและงานที่ปฏิบัติ สาม กินอาหารให้ถูกต้องและครบถ้วนตามหลักโภชนาการ โดยเฉพาะอาหารที่มีวิตามินเอ สี่ ดื่มน้ำมากๆ ห้า ออกกำลังกายสม่ำเสมอ หก ควรให้ผิวหนังได้รับแสงแดดสม่ำเสมอ เจ็ด ระมัดระวังการใช้เครื่องสำอางเพราะอาจเกิดอาการแพ้หรือทำให้ผิวอักเสบเป็นอันตรายต่อหนังได้ แปด เมื่อมีสิ่งผิดปกติใดๆเกิดขึ้นกับผิวหนังควรปรึกษาแพทย์